เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO A74 รุ่น 4G มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 662 พร้อมกับหน้าจอ AMOLED แบตอึดถึง 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จก็เร็วถึง 33 วัตต์ ในราคาไม่ถึง 8,000 บาทเอง Sony Xperia 1 Mark 3 เผยคลิปทีเซอร์ บอกใบ้ถึงฟีเจอร์เด่นๆของตัวรุ่นนี้ ที่มาพร้อมกับคุณภาพเสียงที่สูง และการถ่ายวิดีโอแบบ Cinematic สเปคก็ไฮเอนด์เอาใจเหล่าเกมเมอร์ สุดท้ายที่ vivo เปิดตัว Y20 SG สมาร์ทโฟนระดับคอเกม แบตอึดจอใหญ่ เครื่องแรงในงบเพียงแค่ 5,999 บาท พร้อมกับส่งโปรโมชั่นพิเศษกับพาร์ทเนอร์ชั้นนำ สวัสดีครับกับอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Oppo ที่มีรุ่น 4G เปิดตัวมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ และการพัฒนาของ Sony Xperia รุ่นใหม่ล่าสุด รวมถึง vivo โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งระดับกลาง แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ OPPO A74 ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีรุ่น 5G วางขายในไทยไปหมาดๆเองนะครับ ราคาก็ถือว่าต่ำกว่าหมื่นอยู่ แต่ในขณะเดียวกันบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะรุ่น 5G เนี่ยบางทีเรายังไม่มีโอกาสได้ใช้นะ ขอรุ่น 4G ก็พอ เขาก็มีอีกหนึ่งรุ่นครับ คือรุ่น 4G LTE ที่เปิดตัวให้ตามหลังมานะครับ แต่นี้เนี่ยมีการเปิดตัวที่ประเทศฟิลิปปินส์และกัมพูชาครับ OPPO A74 รุ่น 4G LTE มีดีไซน์สเปคที่คล้ายคลึงกับรุ่น 5G โดยฟีเจอร์ของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.43 นิ้วความละเอียด Full HD Plus สามารถแสดงขอบเขตสีได้ถึง 100% sRGB นะครับ 90% DCI-P3 และรองรับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอด้วย โดยมีอัตรา Touch Sampling Rate อยู่ที่ 135 Hz สามารถเพิ่มได้สูงถึง 180 Hz เมื่อใช้งานร่วมกับโหมดเกมมิ่ง ช่วยเรื่องการควบคุมการเล่นเกมได้อย่างแม่นยำและฉับไวครับ รองรับอัตรา refresh rate ตามมาตรฐานอยู่ที่ 60 Hz เท่านั้น OPPO A74 รุ่น 4G LTE ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 662 คู่กับ RAM 6 GB ROM หน่วยความจำ 128 โดยให้แบตเตอรี่มา 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จ SuperVOOC 2.0 33 วัตต์ มาพร้อมกับระบบ Android 11 ครอบทับด้วย ColorOS 11.1 ตั้งแต่เราซื้อเครื่องนี้มานะครับสำหรับตัว OPPO A74 รุ่น 4G LTE จะให้กล้องหลังมา 3 ตัว คือ 48 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ Depth Sensor 2 ล้าน Macro 2 ล้าน กล้องหน้า 1 ตัว 16 ล้านพิกเซลครับ เจ้าตัว OPPO A74 รุ่น 4G LTE มี 2 สีครับ ได้แก่ Prism Black แล้วก็ Midnight Blue โดยเปิดให้พรีออเดอร์ในประเทศฟิลิปปินส์แล้วนะครับ อยู่ที่ 12,000 เปโซ หรือประมาณ 7,800 บาทครับ โดยวางขายผ่านทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์เท่านั้นนะครับ จากการตรวจสอบล่าสุดพบว่าเจ้าตัว OPPO A74 ในรหัส CPS 2219 เนี่ยได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสช.แล้ว จึงมีโอกาสเป็นไปได้ว่ารุ่น 4G รุ่นนี้เนี่ยจะวางขายในประเทศไทยนะครับ แต่ในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลอะไรมากมายกว่านี้นะครับ แต่สำหรับใคร ที่อยากใช้โทรศัพท์มือถือ OPPO A74 ละแต่แบบว่าไม่อยากรอนะครับเขาก็มีรุ่น 5G วางจำหน่ายเหมือนกัน โดยราคาอยู่ที่ประมาณ 8,800 บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปจัดรุ่น 5G ก่อนได้นะครับ เน้นใช้งานระยะยาวไปเลยครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือของแหล่งชาวอารยธรรมโซนี่กันบ้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่กำลังมีกระแสข่าวอยู่ในขณะนี้นะครับ เพราะใกล้วันเปิดตัวของเขาแล้ว นั่นก็คือ Sony Xperia 1 Mark 3 นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีการโพสต์ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ในหลาย ๆ ส่วนเลยทีเดียว ล่าสุดนะครับทาง Sony ก็ได้มีการปล่อยทีเซอร์บอกใบ้ถึงคุณสมบัติพิเศษของตัว Xperia 1 Mark 3 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีเซอร์ของ Sony รอบนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆ ที่บอกใบ้ถึงฟีเจอร์ต่างๆ ของตัว Sony รุ่นใหม่รุ่นนี้ โดยเล่นคำว่า com iing หรือ coming soon นั่นเอง และคำ 3 คำนี้นะครับ ที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะมีการยืนยันที่แน่ชัดแล้วว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ที่เป็น Xperia 1 Mark 3 พอแปลงออกมาก็จะได้ชื่อรุ่นพอดีครับ รอบนี้จะเน้นไปในเรื่องของระบบเสียงสตูดิโอครับเพื่อตอบโจทย์ของผู้ใช้งาน เวลาเราใช้ฟังเพลงแหละ ดูหนังแหละ เสียงมันก็ต้องทุ้มต้องชัดเจน ต้องรู้สึกว่าได้ใจโดนใจนะครับ การเล่นเกมด้วยสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่เครื่องนี้ต้องเรียกว่าตอบโจทย์แน่นอน รวมถึงการถ่ายวิดีโอแบบ Cinematic ด้วยหลาย ๆ คนอยากได้แบบว่า feel ของกล้องเนี่ยเหมือนถ่ายหนังไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีฟังก์ชันในส่วนนี้เข้ามาให้เราได้ใช้งานกันด้วยนะครับ รวมทั้งยังบอกใบ้ว่า Xperia 1 Mark 3 จะมีฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอที่สามารถปรับโทนสีต่างๆ ได้ในแนว Cinematic โดยที่ผู้ใช้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องนำไปปรับแต่งเพิ่มเติมเองนะครับ ก็คือเลือกซีนได้เลย ว่าซีนนี้อยากจะให้โทนสีเป็นยังไงนะครับ และสุดท้ายคือ Sony ได้มีการเปิดเผยว่า Xperia 1 Mark 3 จะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในวันที่ 14 เมษายนที่จะถึงนี้เวลา 16:30 น. JST ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตรงกับเวลาบ่าย2โมง30 ของประเทศไทย แม้ว่าในคลิปทีเซอร์ของ Sony นั้นจะไม่ได้เปิดเผยให้เราได้ทราบว่าสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้จะเป็นยังไง แต่กระแสที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยบ่งชี้ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขนาด 4K HDR พร้อมกับค่า refresh rate 120 Hz มาพร้อมกับ Snapdragon 888 RAM 12 GB ROM ยังไม่รู้ หน่วยความจำ 64 GB แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นนั้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ไว้ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดท้ายคลิปกันดีกว่า โดยโทรศัพท์มือถือแบรนด์ vivo กันบ้าง สมาร์ทโฟน vivo ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำอยู่นะครับ ในหลาย ๆ ประเทศเลย ล่าสุดทาง vivo ได้มีการเปิดตัว vivo Y20 SG สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดในตระกูล Y Series ออกมาเพิ่มเติมนะครับ โดยฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการเล่นเกมแหละ เพราะมาพร้อมกับ CPU MediaTek Helio G80 นะครับ ในเรื่องของ ROM ให้หน่วยความจำมา 128 GB RAM 6 GB ก็จะมีโหมด Ultra Game Mode มาให้ด้วยมี Multi Turbo มาให้มาพร้อมกับ Android 11 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์ ในเรื่องของหน้าจอจะมีการดีไซน์เป็นแบบ Halo Full View Display นะครับ ก็คือจะมี notch หรือว่าติ่งทรงหยดน้ำอยู่ที่ด้านบนของหน้าจอสำหรับวางกล้องหน้า ขนาดหน้าจอก็อยู่ที่ 6.51 นิ้วให้กล้องหลังมา 3 ตัวครับ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับ มาดูคุณสมบัติที่น่าสนใจของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ เขาสามารถที่จะมีถาดใส่ซิม เป็นแบบ 2 ซิม แล้วก็1 micro SD card ที่เรียกว่า Triple Slot นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มเมมที่สูงสุดถึง1 TB เลยทีเดียว มีเทคโนโลยี Hyper Engine นะครับ ช่วยจัดการ CPU พูดง่ายคือไม่เปลืองพลังงานเวลาเราใช้งานนะครับ มี game mode มาให้สำหรับใครที่ชอบเล่นเกม รวมถึงแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วนะครับ อยู่ที่ Fast Charging 18 วัตต์ ชาร์จแบตเตอรี่ 70%ภายในเวลาเพียงแค่ 69 นาทีเท่านั้น และมีระบบ AI ช่วยเรื่องการประหยัดพลังงานครับ สามารถชมภาพยนตร์ระดับ HD ได้สูงสุดถึง 20 ชั่วโมง เล่นเกมได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมงครับ และสามารถใช้โหมด Reverse Charging นะครับ แบ่งแบตเตอรี่ให้กับโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นได้ด้วยครับ กล้องของเขาจะมีระบบ AI เข้ามาช่วย โดยกล้องหลังนะครับ ความละเอียดเลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล มีเทคโนโลยี Auto Focus แบบ PDAF นะครับ มี Bokeh 2 ล้านพิกเซล มาให้เราได้ใช้กัน มี macro มาด้วยนะครับ 2 ล้านพิกเซลเหมือนกัน มีเทคโนโลยี Multi Turbo 3.0 นะครับ มาให้เราได้ใช้พร้อมกับ Funtouch OS 11 โดยเจ้าตัว vivo Y20 SG จะมีขอบโค้งนะครับ ประมาณ 2.5D รองรับกับฝ่ามือได้ดีนะครับ ในเรื่องของด้านหลังเนาะ แล้วก็มีสีสันที่สดใสดูดีอยู่ มีสี Obsidian Black นะครับ แล้วก็สี Forest Black Forest Blue โดยได้แรงบันดาลใจมาจากท้องทะเลน้ำลึกนะครับ ก็โดยรวมถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ มีโปรโมชั่นของแถมต่างๆด้วย ใครที่สนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็สามารถไปลองเล่นเครื่องจริงดูก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่เรามาฝากกันและกันนะครับ และเพื่อนล่ะครับมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับข่าวสารที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้บ้าง มีใครกำลังรอ OPPO A74 ที่กำลังวางขายอยู่ณตอนนี้ในรุ่นของ 5G ไหม หรือว่าจะเป็น Sony ที่มาแบบจัดเต็มนะครับ รวมถึง vivo ตัวใหม่ตัวนี้ด้วย เม้นบอกเราใต้คลิปนี้ได้นะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาฝากกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย